สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพวกเรากวินวาพาทัวร์ ก็เจอกับวาอีกแล้วนะคะ กับรายการที่บอกเลยว่าจะพาทุกๆคนนะคะ ไปมีแฟนฝรั่งอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน confirm 100 ล้านเปอร์เซ็นต์โดยแฟนฝรั่งของวานั่นคือพี่กวินนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้ topic น่าสนใจอีกเช่นเคยก็คืออะไร ก็คืออย่างชื่อคลิปเลยทุกคน 10 เทคนิคนะคะ สร้างโปรไฟล์ในแอปหาคู่ให้โดดเด่นมัดใจฝรั่ง 100%ที่การันตี 100%เพราะว่าวาทำแล้ว แล้ววาก็ได้พี่กวินที่เป็นแฟนปัจจุบันของวามานะคะ เพราะฉะนั้น ข้อมูลที่ได้มาจากประสบการณ์จริงเลยนะคะ จะมาถ่ายทอดให้ทุกคนฟังในวันนี้เลยนะคะถ้าหากใครนะคะยังไม่ได้ชมคลิปเก่าๆของพวกเรานะคะ เกี่ยวกับกวินวาพาทอล์กเนี่ยก็ย้อนไปดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคลิปที่เกี่ยวกับ dating app นะคะแอปเดทออนไลน์นะคะ วิธีทำให้ได้แฟนฝรั่งนะคะแบบ 100%นะคะอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสแกมเมอร์ข้อควรระวังต่างๆนะคะ วิธีเช็คสแกมเมอร์เนาะหรือคลิปล่าสุดที่วาทำไปนะคะ ก็คือคลิปที่ 6 วิธีนะคะ เช็คว่าฝรั่งที่คุยออนไลน์เนี่ยเขาจริงจังกับเรา หรือว่ามองเราเป็นแค่ของเล่นของเขานะคะ ซึ่งแต่ละคลิปมีประโยชน์มากๆเลยทุกคน อย่าลืมไปตามกันนะคะ นี่จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลย อย่างแรกนะคะ เรามาพูดถึงในเรื่องของรูปโปรไฟล์กันก่อนเลยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าถามว่ารูปโปรไฟล์เนี่ยสำคัญขนาดไหนเนาะบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่ามันคือด่านแรกของการสร้างความประทับใจเลยนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเราไม่มีเทคนิคในการสร้างโปรไฟล์ให้น่าสนใจเนี่ยบอกเลยว่าน้อยมากๆที่ผู้ชายเขาจะคลิกแล้วก็สนใจในโปรไฟล์ของเรานะคะ ซึ่งเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะทุกคน ข้อที่1นะคะ รูปโปรไฟล์ที่ดีเนี่ยควรจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอนะคะ ทุกคน ไม่ทำหน้าบูดบึ้งหรือว่าใส่แว่นกันแดดหรือว่าใส่หมวกปิดบังใบหน้าเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราโชว์ความสดใสของเรานะคะ ความจริงใจของเราผ่านแววตารอยยิ้มเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะดึงดูดผู้ชายในการคลิกโปรไฟล์ของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ารูปโปรไฟล์เราก็เหมือนกับ packaging สินค้าเนาะ คือลองนึกภาพว่าเราไปตลาดเราไปซื้อของ ถ้า packaging มันดูดีแบบว่าถูกออกแบบมาให้แบบมันดึงดูดคนเนี่ย คนก็อยากจะซื้อใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าสินค้าภายในมันจะดีหรือไม่ดียังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างโปรไฟล์แล้วให้มีรอยยิ้มนะคะ สดใสอยู่เสมอเนี่ย ก็จะทำให้โปรไฟล์ของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน ข้อที่2นะคะคือการที่เรามีภาพลักษณ์ที่ active อยู่เสมอค่ะทุกคน นั่นก็คือการที่เรามีภาพถ่ายนะคะที่ active ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การวิ่ง หรือปั่นจักรยานหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นกิจกรรมที่เราสนใจนะคะ ก็จะทำให้โปรไฟล์ของเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน ซึ่งการที่เรามีภาพลักษณ์ที่ active อยู่เสมอนะคะ นั่นหมายความว่า เราเป็นคนที่มีความ active เนาะมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่าลืมทำตัวให้ active ตลอดนะคะทุกคน ข้อที่ 3 นะคะ คือจงระวังในเรื่องของภาพเซ็กซี่นะคะทุกคน อ่ะทุกคนต้องถามแล้วว่า เอ้าเซ็กซี่ไม่ได้เหรอแม่ ก็คือฉันเป็นคนเซ็กซี่อ่ะก็เข้าใจอยู่นะคะว่าเป็นคนเซ็กซี่ แต่ว่ามันไม่ใช่ด่านแรกของการที่จะเปิดเผยตัวตนในด้านนั้นเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้รูปเซ็กซี่เป็นด่านแรกเลยเนี่ย มันจะไม่ใช่จุดประสงค์แล้วก็เป้าหมายของเราในการเลือกผู้ชายเข้ามานะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้รูปโปรไฟล์ที่ค่อนข้างจะแบบโอ้โหเซ็กซี่จัดเลยตัวแม่เลยเป็นด่านแรกเลยเนี่ย คนที่จะเข้ามานะคะ มักจะเป็นพวกขาหื่นขาจรเนาะที่จะเข้ามาแบบว่าพูดจาลามกจุกกระเปดใส่เรา แล้วก็จะมาขอภาพโป๊เปลือยจากเรานะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายดีๆเนี่ย เขาก็จะมองเราในอีกมุมหนึ่งมากกว่าเนาะ ส่วนเราจะไปเซ็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ค่อยไปว่ากันในแชทจะดีกว่านะคะทุกคน ข้อที่ 4 นะคะ ไม่ควรใช้ภาพที่ผ่านการใช้ฟิลเตอร์หรือย้อมสีจนเกินจริงนะคะทุกคน ข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยเนาะ เพราะว่านี่คือการคุยออนไลน์นะคะ เราไม่สามารถเห็นหน้าค่าตาของคู่สนทนาได้แบบตัวเป็นๆเนาะ เพราะฉะนั้นรูปภาพที่เรานำไปใส่ในแอปต่างๆนะคะ ควรจะเป็นภาพที่ real นะคะ สีผิว สีผม หน้าตาต่างๆ มันควรจะแบบว่า เป็นตัวเราจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่า ไปเจอกับผู้ชายแล้วแบบ ผู้ชายงงมากว่า เอ้า ในแอปคือแบบใช้จนแบบขาวเวอร์ๆแต่ตัวจริงผิวแทนนะคะทุกคน ซึ่งถ้าถามว่าผู้ชายจะรับได้ไหมกับการที่มาเจอตัวเราแล้วมันไม่เหมือนในภาพ เราคิดว่าผู้ชายก็คงจะรับได้แหละค่ะ แต่ว่าถ้าถามว่าเขาจะผิดหวังไหมหรือคิดว่าอ้าวทำไมจะต้องมาโกหกฉัน หรือทำไมจะต้องมาย้อมแมวขาย เพราะฉะนั้นเพื่อตัดปัญหานี้ออกไปนะคะ จงใช้ภาพที่เป็นความจริงของเราความ real เนาะไม่ย้อมสีภาพเกินจริง เพื่อดูหลอกลวงนะคะ ต่อมานะคะคือในเรื่องของการเขียนโปรไฟล์ค่ะ เราดูในเรื่องของรูปภาพไปแล้วเนาะ ต่อมาเทคนิคในการเขียนโปรไฟล์มีอะไรบ้างเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะทุกคน ข้อที่1นะคะคือการหลีกเลี่ยงการใช้ข้อความที่น่าเบื่อค่ะทุกคน ข้อความที่น่าเบื่อคืออะไร ต้องบอกก่อนว่ามันคือข้อความที่พอเราใส่ลงไปแล้ว ความหมายคือมันจบแค่นั้น มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ เช่นเราบอกว่าเราเป็นคนที่ชอบกินมากๆ เราใส่ว่าฉันเป็นคนชอบกินมาก แล้วคือทุกคนเข้าใจไหมคือมันอาจจะมีคนที่ match กับเราแหละ คือผู้ชายที่เขาแบบผมก็ชอบกินเหมือนกัน มา match กับเรา แต่ว่าการที่เขาจะตอบบทสนทนา มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะคะทุกคน แต่ถ้านะคะเราลองเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นแบบว่า ฉันเป็นคนชอบกิน ชอบกินมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย เกาหลี ญี่ปุ่น ฝรั่ง นู่นนี่นั่น คือ กินได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ แต่น่าเสียดายว่าฉันกินเผ็ดไม่ได้ แต่ว่าฉันเป็นคนไทยนะ อะไรแบบนี้นะคะ คือใส่ลูกเล่น ใส่รายละเอียดลงไปเนาะ ไม่ใช่แค่แบบบอกว่าฉันชอบกินแล้วแบบผู้ชายก็ไม่สามารถไปต่อได้ว่าชอบกินอะไร ข้อที่2นะคะ คือการที่เราจะต้องมีภาพลักษณ์ที่เป็นบวกอยู่เสมอนะคะ ทุกคน เป็นบวกที่ว่าเนี่ยไม่ใช่โควิด-19 เนาะ เป็นบวกคือการที่เราจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ positive นะคะ คิดบวกเนาะ อย่าคิดลบเด็ดขาด หรือใส่โปรไฟล์ที่ค่อนข้างจะเป็นลบนะคะทุกคน เช่นการที่เราใส่โปรไฟล์ไปว่าฉันไม่ชอบคนดำ ฉันไม่ชอบคนสูง คนเตี้ย คนอ้วน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นลบนะคะ negative เนี่ย อย่าใส่ลงไปโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายที่เขาจะมองเราอ่ะ เขาจะมองว่าเป็นอะไรก่อน ทำไมต้องใส่อะไรที่มันค่อนข้าง เข้าใจไหมคะ แบบการเหยียดเพศ หรือการเหยียดนู่นนี่นั่นลงไปในโปรไฟล์ของเราด้วย เพราะฉะนั้นจงทำให้โปรไฟล์ของเราเป็นบวกแล้วก็ positive อยู่เสมอ ข้อที่3นะคะ คือการที่เราจะต้องใส่โปรไฟล์อย่างจริงใจ และไม่โกหกเด็ดขาดนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าข้อนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราโกหกตั้งแต่ต้น มันก็คือความหายนะในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจริงใจตั้งแต่เริ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุนะคะ การศึกษา น้ำหนักส่วนสูง อาชีพต่างๆ ขอให้จริงใจนะคะ อย่าพูดโกหกเนาะ หรือต่อให้เราจะเคยแต่งงานมาแล้ว เคยหย่ามาแล้วกี่ครั้ง มีลูกกี่คน ทุกอย่างจะต้องใส่ลงไปด้วยนะคะ อย่าให้เขามาแบบว่ารู้ทีหลังเนาะ เพราะว่าการที่รู้ทีหลังเนี่ย มันก็ทำให้เขาคิดไปแบบว่า อ้าว แล้วทำไมไม่บอกแต่แรก ใช่ไหมคะ ข้อที่4นะคะ คือการที่เราจะต้องเจาะจงในสิ่งที่ตัวเองสนใจค่ะทุกคน เช่นเราบอกว่าเราชอบการท่องเที่ยวเนาะ แต่ถ้าพูดแค่การท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะดูแบบท่องเที่ยวแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ เราควรจะใส่รายละเอียดลงไปด้วยว่าเราชอบท่องเที่ยวยังไง ภูเขา น้ำตก ทะเล หรือชอบแบบไปเดี่ยวๆมากกว่า หรือชอบเป็นกลุ่ม แล้วเราทำไปอ่ะเราชอบแบบนี้เพราะอะไรนะคะ ถ้าเราใส่รายละเอียดตรงนี้ลงไปเนี่ย คนที่เข้ามาแมทกับเราก็จะแบบ เอ้ย ชอบเหมือนกันเลย เราชอบไปน้ำตกนะ เราชอบไปทะเลนู่นนี่นั่น เพราะว่ารู้สึกแบบเดียวกับเรา มีความแมทกับเราเนาะ เพราะฉะนั้นเจาะจงในสิ่งที่ตัวเองสนใจด้วยนะคะ ข้อที่5นะคะ คือการที่เราใส่อารมณ์ขันเล็กๆน้อยๆลงไปตามสไตล์สาวไทยเนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าข้อนี้ก็ไม่ได้บังคับ แต่ว่าก็จะทำให้เราดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเนาะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยที่เขาจะมาคุยกับเราฝรั่งเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการคนที่แบบซีเรียสตลอด 24 ชั่วโมง เข้าใจไหมคะทุกคน ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเราใส่ทุกอย่างคือแบบจริงจังมากๆเกินไป แต่ไม่มีลูกเล่นความแบบอารมณ์ขันใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราใส่ความอารมณ์ขันน่ารักหยอกล้อลงไปเนี่ย มันจะทำให้เราดูเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็น่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะ มาถึงข้อที่6นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการเช็คแกมมานะคะ ให้ถูกต้อง หลายคนก็จะงงว่าเอ้า ก็ดิฉันเป็นคนไทยจะไปเช็คให้มันถูกต้องแบบ 100% แบบฝรั่งได้อย่างไร ต้องบอกเลยว่ามันคือสิ่งที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งเลยนะคะ คือถ้าเราใส่โปรไฟล์แล้วเขียนภาษาอังกฤษแบบงูปลาปลาเนี่ยฝรั่งมาเห็นถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเลยนะคะ
เพราะฉะนั้น
ต่อให้เราไม่เก่ง grammar ขนาดไหนเนี่ยโปรไฟล์ก็ควรจะออกมาดูดีเนาะการศึกษาค้นคว้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทุกคน ต่อให้เราไม่เก่ง แต่ว่าเราเนี่ย Google เอาเนี่ยโลกออนไลน์ก็มีให้ศึกษาเยอะแยะล้านแปดเลย แต่ถ้าใครที่แบบว่า grammar ฉันไม่ได้จริงๆ Google แล้วดูคลิป YouTube แล้วทุกอย่าง แล้วแต่มันไม่ได้ ก็บอกเลยว่าวันนี้นะคะวากับพี่กวินนะคะ ที่เป็นแฟนฝรั่งของวาเนี่ย ก็อยากจะช่วยเหลือทุกคนนะคะ ในการสร้างโปรไฟล์ให้น่าสนใจแล้วก็ grammar เป๊ะนะคะกับพี่กวินนะคะจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือทุกคน
ซึ่งว่า
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปโปรไฟล์เริ่มต้นเลยเนาะ basic รูปโปรไฟล์ การเขียนโปรไฟล์ให้น่าสนใจ grammar ภาษาอังกฤษทุกอย่างถูกต้องแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งอ่านแล้วเข้าใจคลิกกับเราแน่นอนนะคะ ใครอยากให้วากับพี่กวินช่วยเหลือในตรงนี้เนาะก็สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook ของวาเลยนะคะ นี่วาจะขึ้นไว้ให้นะคะ ทุกคนสามารถกดหยุดวิดีโอนี้ แล้วก็พิมพ์ Facebook ของวาที่ขึ้นไว้ตรงนี้ได้เลย หรือถ้ามันยากเพราะชื่อวายาว <laughs> ก็สามารถดูได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ วาจะใส่ลิงก์ของ Facebook วานะคะ ทุกคนก็แค่คลิกลิงก์แล้วก็ inbox วามาได้เลยว่าต้องการความช่วยเหลือในการสร้างโปรไฟล์ ในแอปหาคู่เนาะ ก็อย่าลืม inbox กันเข้ามาเยอะๆนะคะ วากับพี่กวินก็อยากจะช่วยเหลือทุกคนเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 เทคนิคนะคะ สร้างโปรไฟล์ในแอปหาคู่ให้โดดเด่น น่าสนใจนะคะ และมัดใจฝรั่งแบบ 100% เลย ก็เทคนิคต่างๆนะคะ ต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์ของวานะคะ กับพี่กวิน ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราจะอิงจากเราคนเดียวเนี่ยเป็นแบบผู้หญิงอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่กวินเขาเคยใช้แอปแบบนี้มาก่อน แล้วก็มาเจอกับวา เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีความรู้ในด้านนี้ มี เนื้อหาเทคนิคต่างๆ ที่มาเสริมในตรงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้วากับพี่กวินด้วยนะคะ กวินวาพาทอล์กจะพาทุกคนไปมีแฟนฝรั่งอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะ อยากได้เทคนิคแบบไหน หรือว่า topic อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากให้วากับพี่กวินช่วยในการสร้างโปรไฟล์เนี่ย สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook ของวาที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลย หรือว่าจะเป็นใต้คลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้าให้พี่กวินที่เป็นฝรั่งแบบ 100% ในการช่วยเหลือนะคะ รับรองว่าได้แฟนฝรั่งอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน แล้วถูกต้องแบบ grammar เป๊ะฝรั่งสายฝอมาเองเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย